เฉิน จื้อและกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของเขาปรินซ์กรุ๊ปถูกเผชิญกับการตรวจสอบและคว่ำบาตรจากเจ้าหน้าที่ต่างประเทศต้องรุดตรวจสอบการกระทำผิดของเขาและกลุ่มงานของเขาซึ่งถูกกล่าวหาด้วยการฟอกเงินและฉ้อโกงออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่แต่ข่าวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือสิงคโปร์เท่านั้นแต่ก็มีผลกระทบต่อทั้งสองประเทศด้วย เฉิน จื้อถูกกล่าวหาด้วยการฟอกเงินและฉ้อโกงออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่ เมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมทีมงานของสหรัฐและสหราชอาณาจักรได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรต่อเฉิน จื้อประธานปรินซ์กรุ๊ปซึ่งถูกกล่าวหาว่าควบคุมอาณาจักรฉ้อโกงออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่และนำมาซึ่งการอายัดทรัพย์ในรูปแบบของเหรียญบิตคอยน์มูลค่าราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้การตรวจสอบยังเข้าถึงสิงคโปร์เช่นกันเมื่อเฉินและคนใกล้ชิดของเขาถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งสำนักงานธุรกิจครอบครัวในปี สองพันสิบแปด ในสิงคโปร์เพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษี แต่ข่าวนี้มีผลกระทบต่อไทยและสิงคโปร์อย่างไร เซาท์ไชน่ามอร์นิงโพสต์รายงานว่าพวกเจ้าหน้าที่ในไทยและสิงคโปร์จะต้องร่วมกันเพื่อตรวจสอบกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของเฉินและต้องสืบค้นว่าทรัพย์สินที่ถูกอายัดนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดภายในประเทศหรือไม่ถ้าพบว่ามีการเกี่ยวข้องกระทรวงยุติธรรมของไทยอาจจะเดินหน้าดำเนินคดีกับพวกผู้สมคบคิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์และฟอกเงิน แต่ที่น่าสนใจคือการตรวจสอบและคว่ำบาตรนี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายพวกเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบความเกี่ยวข้องของทรัพย์สินที่ถูกอายัดกับการกระทำผิดภายในประเทศและต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ต่างประเทศเพื่อรวบรวมข้อมูลและสืบค้นเพิ่มเติม และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด ปรินซ์กรุ๊ปถูกกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ในกัมพูชาและใช้แรงงานบังคับภายใต้การบัญชาการของเฉิน จื้อทำให้เกิดความสงสัยว่าการตรวจสอบและคว่ำบาตรนี้จะมีผลกระทบต่อกัมพูชาเช่นไรการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ต่างประเทศนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญและต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ข้อสงสัยที่เหลืออยู่คือการคว่ำบาตรและอายัดทรัพย์สินจริงๆจะมีผลกระทบต่อการทำงานของปรินซ์กรุ๊ปและเฉิน จื้อแบบไหนการตรวจสอบและคว่ำบาตรนี้จะส่งผลต่อการดำเนินงานขององค์กรอย่างไร และสิ่งสำคัญคือการคว่ำบาตรนี้จะมีผลต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ในประเทศไทยและสิงคโปร์อย่างไร มีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ โพสต์ความคิดเห็นของคุณในบรรทัดนี้เลย